ตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือถ้าชูรสเฮ้โอ้โห หลายคนบอกว่าเอ๊ะมาขายอะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะ สงสัยเกี่ยวกับส้มตำแน่เลย
ใช่แล้ว
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ก็อยู่กับอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้สนับสนุนนะคะ กับการคีตะมวยไทยในวันนี้นะคะ โอ้โห เป็นใครซะไม่ได้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีไปยังคุณอะไรคะ
คุณเมญาค่ะ
เมยา เมยานี่ไม่ใช่เมย่านะคะ
ค่ะ
เมยานะคะ
เมยาเมยาได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดค่ะคุณเมยาค่ะ นี่อ้ำพัชรีภาค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะคุณ
อ้ำพัชราภาค่ะ ใช่แล้วใช่อีกค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วใช่อีก
เจอเมย่าเจอเมย่านะคะโอเคค่ะจากขอโทษนะคะ
โอเค นะคะเราก็ทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ก็แน่นอนค่ะสไตล์ของรายการของเราก็จะแนวสนุกสนานนิดนึงอะเนาะนะเจ่อคนบ้าก็ต้องนิดนึงนะคะ
ใช เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตาม
ก็ต้องตาตามโอเค
ค่ะ
วันนี้นะคะก็อยู่กับผู้สนับสนุนอีกหนึ่งคนที่อยู่ในงานอะไรนะคะวันนี้
ตะมวยไทยค่ะ
คีตะมวยไทย
ค่ะ
มรดกไทยสู่มรดกโลกนะคะ
ใช่ ค่ะ
นะ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวานค่ะ
งามวงวานค่ะ
วันนี้มีอะไรมา present คะคือนำอะไรมาสนับสนุนในรายการในงานนี้คะ
โอ้ วันนี้นะคะ เมย่าแนะนำนี่ค่ะตำตลาดแตกนะคะ เป็นแบรนด์ที่ บอกเลยว่าแซ่บนัวอร่อยชัวร์ไม่กลัวใคร
ตำตลาดแตก อันนี้เป็นน้ำปลาร้าใช่ไหมคะ
ใช่พาสเจอไรค่ะพาสเจอไรสะอาด
น้ำปลาร้า อันนี้เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของงานนี้เช่นกัน
ใช่ค่ะเช่นกันค่ะ
นะของคีตะมวยไทยเนาะ
ค่ะ
นะคะ เป็นไงมาไงถึงได้มาร่วมงานนี้คะ
อ๋อได้รับการติดต่อจาก ทีมงานจากตรงนี้นะเมย่าก็รีบตัดสินใจเลยเพราะว่า
ค่ะ
ตามตลาดแตกของเราเนี่ยบอกเลยว่าเราทำเพื่อคนไทย
ค่ะ
นะคะเราก็อยากสนับสนุน ศิลปะมวยไทยแล้วก็ปลาร้าของเราก็เป็นปลาร้าไทยนะคะซึ่งผ่านพาสเจอไรส์นะคะก็คือรสชาติเนี่ยนัวมากๆเลยบอกเลยใครกินแล้วต้องติดใจ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
ติดใจคนขายด้วยโอ้
แซบเวอร์เลยอ่ะ ทำท่าเศร้าแซบนะเอาแซบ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 
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ
ทำท่าแซบนะคะอ้าว
ค่ะแค่ขวดเดียวก็แซ่บแล้วค่ะ
ค่ะนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยขายยังไงที่ไหนยังไงคะเนี่ย
อ๋อปกตินะคะก็ขายทางช่องออนไลน์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะคะแล้วก็ทาง
ค่ะ
Facebook ทาง ออนไลน์ทั้งหมด
ชื่อเฟซ
ชื่อเฟซก็คือตุญญตานี้แหละค่ะแล้วเรากำลังทำช่องทางก็คือเป็น
เอาแบบชัดๆไหมคะชื่อเฟซอะไรนะคะ จะเข้าไปดูค่ะตอนนี้
อ๋อค่ะก็ชื่อเฟซตอนนี้ใช้ชื่อของตัวเองอยู่นะคะตุญญตาศรีประเสริฐ
ชื่อเฟซ สุรตา
ตุญญตา
ตุญญตาศรีประเสริฐ
ศรีประเสริฐค่ะ
ตุญญตาศรีประเสริฐนะคะนี่ค่ะไป
ศรีประเสริฐค่ะ
search ดูกันได้นะคะใน Facebook นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและใน TikTok ก็มีตุญญาช็อป
นี่ต้องเฮฮาเดี๋ยวเราจะไป featuring กันหน่อยตึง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 
ต้อง
ตามตั้งทีตึงตามให้ดีต้องมีฝีมือไฟชูรส
ที่ต้อง ให้ มือ
<laughs>
เอ้ยตำตลาดแตก
ไม่ใช่สิตำตลาดแตกสิไม่ใช่ไทยชูรส
ก็กันด้วย
ฝากด้วยนะคะน้ำปลาร้า
ค่ะ
ตำตลาดแตก
ค่ะ
เป็นน้ำปลาร้าตำตลาดแตกเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหชื่อแปลกมากเลยอ่ะ
แตก
ระวังนะไปวางที่ตลาดแล้วตลาดจะแตกนะคุณผู้ชม <laughs> โอเค
ค่ะ
โอเค
ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะโอเคฝากรายการด้วยค่ะ
ฝากกันไว้ด้วยฝากกันไว้ด้วยอ่ะ จ้า
ค่ะ
รายการเราชื่อดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
หลักๆเราจะเอาไปลงที่ช่อง YouTube โซเชียลกำลังมาแรงนะคะ
ใช่ นะคะ
เขาเรียกว่าโลกสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะกำลังมาแรงมากทุกคนติดมือถือ
ใช่ ก็ดีใจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโลกโซเชียลไม่มาแรงเนี่ยปลาร้าก็ไม่ได้เข้าถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ แล้วเพราะฉะนั้นเราอยู่กับโลกโซเชียลเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะคุณอยู่กันทั้งวันทั้งวันคุณจับมือถือแล้วอย่าลืมจับช่องเราด้วยนะ
จ้ะ อันนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณต้นน้ำคะ
จ๊ะ
ฝากคุณครูหน่อยนะอันนี้คุณครูเกษียณนะวันนี้
คุณครู สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูมีอะไรจะพูดไหมคะคุณครูค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรสนับสนุนสินค้าเราก็ มีจำหน่ายทั่วไปสาขาบางใหญ่สาขา
ค่ะ คุณครูค่ะกล้องนู้นค่ะคุณครูค่ะ
บางบัวทอง ค่ะ ทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่มีสาขาอะไรบ้างย้ำอีกทีหนึ่ง
สาขาบางใหญ่สาขาบางบัวทองนะคะแล้วก็ที่กาญจนบุรีหลายจังหวัดแล้วค่ะ
โอเคเลยเรียกว่ามามีกันหลายสาขาเลยนะคะก็แวะอุดหนุนกันได้นะคะกับตำตลาดแตกนะคะเป็นน้ำปลาร้านะคะ
ค่ะ
ของแบรนด์ตำตลาดแตกโอ
ตำตลาดแตกค่ะ
้
แซ่บนัวอร่อยชัวร์ไม่กลัวใคร
ค่ะ และฝาก Facebook อีกครั้งหนึ่งค่ะชื่อเฟซอะไรนะ
ค่ะชื่อเฟซตุญญตาศรีประเสริฐค่ะแล้วก็ช่อง TikTok ก็คือตุญญาช็อปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางช่อง YouTube เนี่ยกำลังทำเป็น กำลังทำอยู่ ค่ะนะคะเพราะว่าของเราเพิ่งเริ่มจะถามว่าตลาดดีไหมตลาดดีนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยเน้นรสชาติขยายทั่วโลกทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกจังหวัดทานได้ทุกคนทานได้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้แล้วก็อยู่ในห้องแอร์อะไรเนี่ยกลิ่นมันไม่ได้เหม็นนะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะก็ตามสโลแกนเลยค่ะแซ่บนัวอร่อยชัวร์ไม่กลัวใคร
นะ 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 ค่ะ อยู่แถวบางบัวทองก็มีใช่ไหมคะ
มีค่ะบางบัวทองมี
ค่ะ พอดีว่าน้ำเนี่ย ก็จะเป็นรับงานพวก MC พิธีกรเชียร์ขายเล่นตลกแล้วก็ร้องเพลงถ้ามีงานต้องการพิธีกรหรือว่า MC เชียร์ขายอะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะคะเราจะไปช่วยเชียร์โอเคปะ
เอาได้เลย ได้เลยได้เลย